สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นมาฝากกันเช่นเคยนะครับให้ชื่อว่าเพราะคนแย่สาระแน ขอแก้กฎ เพราะตนแย่ตนจึงแพ้ ตั้งแต่เริ่ม เพราะตนเหิมทนงว่ามีราศี มีเงินตราก็นึกว่ามีบารมี มีเวทีนึกว่ามีอิทธิพล กฎตราไว้ไม่ใส่ใจไม่ศึกษา ดันเลอล่าขัดขืนฝืนไม่สน กฎอะไรก็ไม่รับจึงอับจน เก่งแต่ปลุกระดมชนคนสนตีน สาระแนเสนอแก้ข้อกฎหมาย ชอบชีวิตแบบมักง่ายเบื่อหน่ายศีล กับร่มไม้ใบบังก็ยังวีน แผ่นดินกรีนกลับว่าแล้งแสลงใจ คนคิดแบ่งแยกแผ่นดินทำหินแตก แกล้งร้องแรกแหกตะโกน ว่าโดนไล่ ชังพิธีชมพิธาแอบด่าใคร ใช้สมองคิดบ้างไหมหรือใช้ตีน